จุ๊บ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  จุ๊บหน่อย จุ๊บเดี๋ยวจุ๊บ นั่น ไม่ให้จุ๊บเลยจ้ะ หลอกกินซาลาเปาไส้หมูเราแล้วไม่ให้จุ๊บเลยทำไมไม่รักแม่มันเลยเหรอไม่แม่จุ๊บก่อน แม่จุ๊บกันจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บนั่นไม่ให้จุ๊บเลย ฮัลโหล อยู่โอเคไหมไม่แม่จุ๊บกันมามาแม่จุ๊บกันนั่นจุ๊บจุ๊บจุ๊บเฮ้ย หลอกกินหมูเขาใช่ไหมลูกหลอกกินหมูเขาพอกินหมูเขาเสร็จแล้วก็ไม่ให้เขาจูบใช่ไหมลูกมาจุ๊บกันแล้วมาจุ๊บอีกแล้วมาจุ๊บอีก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 จุ๊บจุ๊บ จุ๊บไม่ให้จุ๊บ นะให้จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บเลยลูก สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้ส้มจะมากินซาลาเปาไส้หมูกับ น้องโรเบิร์ตให้ชมกันนะจ๊ะ เขาอยากกินตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วจ้ะ วันนี้ก็เลยจัด เดี๋ยวไปเอามาเลยจ้า Can you get the pao please? เดี๋ยวพี่รอนกำลังไปเอาจ้ะ พร้อมหรือยังลูกหนูพร้อมหรือยังลูกเปิดพร้อมหรือยังลูกขยับมาอีกแล้วขยับมาอีกโอ้ขอบคุณจ้ะโอ้มาแล้วจ้ะนี่จ้ะซาลาเปา ซาลาเปาไส้หมูสับนะจ๊ะ นี่จ้ะ ทำเองจ้ะเพื่อนๆอยากกินก็ต้องทำเอง หอมเลย น้องเหมียวมันร้อนอยู่นะลูกมันร้อนอยู่หนูต้อง ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆมันร้อนอยู่ลูกมันร้อนอยู่ กินหมูกับแมวจ้ะ นี่แหละจ้ะเดี๋ยวมันร้อนลูกมันร้อนมันร้อนมันร้อนนี่จ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะไส้ของเขาเป็นอย่างนี้จ้ะ มันร้อนลูกมันร้อนมันร้อนมันร้อนต้องเอ้ย ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็นๆ เอาใจเย็นลูกใจเย็น ใจเย็นสิลูก ใจเย็นลูกมันร้อนมันร้อนอยู่ มันร้อนอยู่ มากินเร็วจังอะลูก หนูชอบเหรอลูกหนูชอบซาลาเปา น้ำมันร้อน ใจเย็นสิลูกใจเย็น ใจเย็น โอ้ น้องเหมียวชอบซาลาเปาไส้หมูจ้ะ ใจเย็นลูกใจเย็น ใจเย็นๆเอาคือคำมันเก็ต จะทำ เดี๋ยวให้พี่รอนมาจับน้องไว้ ไปแล้ว คนทำไม ใจเย็นลูกใจเย็น หนูชอบกินซาลาเปาเหรอลูก กินมากก็ไม่ได้นะลูก ไม่ใช่อาหารแมวลูก อาหารคนกินพอหอมปากหอมคอนะหนูนะ ไม่ใช่อาหารแมวนะลูก เดี๋ยวหนูไปกินอาหารแมว กินโชว์เป็นเพื่อนแม่ส้มนิดๆหน่อยๆเท่านั้นใช่ไหมลูกอ่ะมา มันยังร้อนอยู่นะลูก มันร้อนอยู่นะ Thank you ต้องให้พี่รอมมาจับ ชอบมากเลยจ้ะซาลาเปา แม่ลูก ชอบกินหมูน่าจะเป็นหมูอยู่แล้วจ้ะ มันชอบซาลาเปาเหรอลูก ชอบซาลาเปาเหรอลูก ใจเย็นๆสิลูก ใจไม่เย็นเลยอ่ะตัวเองเนี่ย ไม่ชอบเลยลูกหนูต้องใจเย็นๆนะ ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น ใจเย็นลูกใจเย็นแม่ โอ้ย มันชอบมากเลยจ้ะเพื่อนๆอ่ะ อยากกินตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย อยากมานั่งกินตรงกล้องเนี่ย แต่แม่ส้มไม่ว่างไง วันนี้ก็เลยจัดแต่เช้าเลย ไม่อย่างนั้นเทวดาอยู่ไม่ได้ นั่นเอาละ กินแป๊บเดียว พอแล้วลูก พอแล้วอ่ะพอแล้ว พอแล้วนะนี่พอแล้วลูก โอ้ยเดี๋ยวรีบกินก่อนที่ไอ้เจ้าโรเบิร์ตจะขึ้นมา ซาลาเปาหมูสับไม่ได้ใส่ไข่นะจ๊ะ ขาวจั๊วะเลยจ้ะ นึ่งใส่น้ำส้มไปด้วย จะได้ขาวๆอวบๆ ไม่ได้ทำให้เพื่อนๆได้ชม อยากอีกแล้ว แม่กินบ้างสิ หรือเปล่าหืม หืมอืม อืม หนูอยู่ฝั่งหนูสิหนูมาฝั่งแม่ไงหืม มาฝั่งแม่ไงลูก หนูนี่กินเก่งจังเลย อ้าว ขออีกแล้ว ขออีกแล้วนั่น นั่นร่วงแล้ว เป็นอะไรของมันเนี่ยหืม เป็นไรหรอก หืม หนูเป็นอะไรของมัน กินเปล่าๆสิลูก หืม แป้งเปิ้งมันกินหมดเลยจ้ะเพื่อนๆ ไม่ใช่อาหารแมวนะลูก เป็นอาหารมนุษย์ พอแล้วลูกพอแล้วแค่นี้นะเดี๋ยวกลับไปกินอาหารแมว อร่อยจ้ะ ซาลาเปาทำเอง ลูกอวบๆขาวๆ เดี๋ยวต้องไปแล้วจ้ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะบ๊ายบายโชคดีโชคดีจ้า โชคดีมีความสุขนะจ๊ะ เจ้าน้องแมวเหมียวก็ กินซาลาเปา ซาลาเปาไส้หมู ไปเลยจ้ะบ๊ายบายสวัสดีจ้าโชคดีโชคดีจ้าบ๊ายบาย บายจ้า